การกำหนดฉากหลัง เราสามารถกำหนดฉากหลังได้นะครับ โดย เราจะต้องไปที่โฟลเดอร์ที่ เราติดตั้งโปรแกรม Express เอาไว้ ซึ่งในที่นี้ก็คือโฟลเดอร์ที่อยู่ใน Drive C นะครับ อยู่ใน Drive C นะครับ ก็ได้แก่ ในโฟลเดอร์ Program Files นะครับ ใน Windows Program File แล้วก็ Express D จะเห็นว่ามี ไฟล์ ที่ชื่อว่า express.jpg นะครับ ซึ่งเป็นภาพฉากหลัง สมมุติว่าเรา เปลี่ยน ชื่อเพื่อจะเก็บเอาไว้ใช้ในภายหลังนะครับ เป็น express owned นะครับ จากนั้นเราก็ไปนำภาพที่เราต้องการมาทำเป็นฉากหลังนะครับ ซึ่ง ในที่นี้มีภาพมากมายนะครับ ควรจะเลือกภาพที่ มีลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่พอดีกับจอภาพนะครับ ในที่นี้สมมุติว่า เลือกเอาภาพ Lighthouse นะครับ ผมก็จะทำการคัดลอกมานะครับ Copy มาแล้วก็นำมาวางไว้ใน โฟลเดอร์นี้นะครับ นำมาวางไว้ใน Express D นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Express นะครับ เมื่อเรา กลับมาดูที่โปรแกรมเราต้อง ปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้โปรแกรมได้เปลี่ยนฉากหลังแล้วนะครับ ก็เป็นฉากหลังที่ สวยงามตามความต้องการของเรานะครับ